มาร่วมกันแสดงความเดือดร้อน แจ้งให้รัฐบาลไปนะเจ้า จะไปละให้เฮาออกมาช่วยคนเดียว ในเมื่อเฮาเริ่มหนึ่งมีเก้าหนึ่งและมีเก้าสองประชาชนต้องออกมาร่วมเฮาในก้าวต่อไปนะเจ้า ประเดี๋ยวนี้ขบวนของเฮาจะมาจอดอยู่ตรงนี้และมาตั้งโต๊ะหน้าลายเซ็น
เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้มีการรณรงค์ รวมพลังต้านโลภ หยุดการกอบโกยของธุรกิจพลังงาน โดยการตั้งขบวนรถยนต์ ติดเครื่องขยายเสียง รณรงค์ให้ความรู้แห่ไปรอบๆอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ได้มีญาติธรรมและชาวชุมชนภูผาฟ้าน้ำเข้าร่วมรณรงค์ ไปสิ้นสุดที่อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ และได้มีการตั้งโต๊ะล่ารายชื่อ ร่วมกันคัดค้านการขึ้นราคาก๊าซหุงต้มหรือ แอล พี จี บรรยากาศก็มีประชาชนทั่วไปให้ความสนใจเข้ามาสอบถามและตัดสินใจร่วมลงชื่อคัดค้าน
ที่โต๊ะนี่นะเจ้าเฮาตั้งโต๊ะลายมือชื่อแล้วก็มีเอกสารแจกโดย เฮาจะส่งรายชื่อหมู่นี้ไปถึงนายกรัฐมนตรี